สวัสดีครับวันนี้ผมกาสิมารีวิวรถอีแตน อูกิจเจริญยนต์นะครับ นี่ครับ ของแต่งก็สิประมาณนี้ครับ ส่วนมากรถอีแตนนะครับ คนสั่งเขาก็สิสั่งคันใหญ่เลยครับเพราะว่า มันเบิ่งแล้วมันใส่ของหลายๆครับมันทุกหลายๆรุ่นนี้ก็สิเป็นรถรุ่นใหญ่ครับทุกได้ประมาณ สิบห้าตันถึงสิบแปดตันครับ ครับ ผมก็สิมารีวิวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ สิเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้าครับ ของ Isuzu ครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้าก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ หม้อน้ำพัก หม้อน้ำก็สิ หม้องนี้ครับหม้อน้ำ นี่ครับประมาณนี้ครับของแต่งก็บ่หลายครับก็มีกระจกแต่ง แล้วก็ อันนี้ข้างล่างแต่งแล้วก็ข้างเทิงแต่งนะครับ ก็สิประมาณนี้แล้วก็สิมี ลำโพงเครื่องเสียงแต่งนะครับนี่ครับ ลำโพงเครื่องเสียงแต่ง แล้วก็ มี แต่บ้านโป่งนะครับแต่บ้านโป่งก็สิเป็นจังซี่ครับเนี่ย ครับที่เด็ดเลยครับแต่บ้านโป่ง นะครับแล้วก็มีหวอ หวอครับหวอน้อย ครับหวอน้อย หวอน้อย นี่ครับ ช่วงล่างก็สิประมาณนี้ครับช่วงล่าง รถก็อาจสิบ่ได้ล้างนะครับ เพราะว่า ใช้งานมาบ่เลยบ่ได้ล้าง นี่ครับเบรกล้มก็จะเป็นเบรกจิฟฟี่ครับเบรกจิฟฟี่ก็เสียง ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเบรกจิฟฟี่อันนี้เป็นระบบดัมนะครับดัม คันใหญ่ระบบดัม นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวพาดู สิพาเบิ่งรอบข้างรถนะครับว่ามันเป็นยังไง รอบข้างรถ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอู่ของกิจเจริญยนต์นะครับ กิจเจริญยนต์คันใหญ่สุดครับของอู่ครับ นี่ครับ ช่วงล่างประมาณนี้ครับ คันใหญ่สุดของอู่นะครับ นี่ครับ คันใหญ่สุดเลย นี่ครับ นี่ครับท้ายฟ้าท้ายก็สิจังซี่ครับ อันนี้ก็ ห้อยไอ้ไปแก้ดินเขามาครับ แมคโครดันติดขี้ดินขี้ตมครับ ก็จะมีห้อยถลอกนิดๆน้อยๆครับ นี่ครับ นี่ สวยงามครับ สีม่วง งามครับ ถึกใจครับ รถงาม อูนี่เฮ็ด สีรถงามดีครับ เบิ่งได้ช่วงหน้าโอ้งามครับ นี่ครับ แล้วก็มีไฟถอย ไฟถอยสองข้างติด อูนี่ก็สั่งได้ครับ นี่ครับ สั่งได้มัน สั่งตามเขาที่เขาสั่งครับเขาอยากได้แบบใดก็สั่งเขาเอาครับ ที่ได้ อันนี้ผมสั่ง ก็ได้ส่ำนี้ครับ ผมสั่งบ่ค่อยแต่งหลายก็แต่งพอดีบ่ได้แต่งคักครับ ต่อไปผมว่าสิไปใส่บังฝุ่นใหญ่ครับบังฝุ่นใหญ่บังฝุ่นหน้าใหญ่ครับทั้งหลัง มีเงินครับก็ว่าสิสั่ง แล้วก็สิมี พัดลมครับพัดลมน้อย เอาไว้ยามร้อนครับเป่าเย็น นอนเล่นครับผูกอูเปนอน อันรถก็ยังบ่ได้ล้างครับก็สิสกปรกนิดหน่อยครับ อืม ครับก็สิประมาณนี้แหละครับ รถก็สิประมาณนี้ ครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ